ตอนนี้ผม ใส่ได้ขนาดนี้แล้วครับทำให้ เจ้าพ่อสัพการดูบีบขึ้นมาอยากจะปรับไปเรื่อยๆครับ แต่กล้องเชื่อไม่ได้เพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดเข้าใกล้ๆจะเห็นเงาแสงเงาเยอะ โอเคครับแสงก็ไม่ดี โอเคครับค่อยๆเก็บไป จะ ใส่เส้นเคลื่อนไหวไปให้ดูเต็มมั้งไง ผมจะเริ่มมาฝั่งนี้แล้ว อาจจะอยู่สักทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม ยังไงดีโอเคครับเดี๋ยวไปเขียน ทีดีไปปั้นทีดี โอเคครับแต่ศิลปะนวะนะครับ แต่จะเจ้าชายโรมันที่7โอเคครับศิลปะเดียวกับปางสามยอดเลย <laughs> โอเคครับมีโปสการ์ดนะครับแผ่นละ100นะครับวาดเองที่ บิ๊กซีนะครับ ก็ไม่สวยกล่าวขอโทษครับเป็นศิลปะนวะครับศิลปะลพบุรี โอเคเมืองละโวครับ ไงก็มาดูของจริงอย่าเชื่อที่กล้องนะเพราะทอนแสงเงาไปเยอะนะครับหน้าขบปล่อยลายผักกูดออกมา แต่ถ้าเกิดที่ปางสามยอดถ้าเกิดดูก็ต้องเข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับเพราะเขาถอดลายออกหมดแล้ว อันนี้ผมก็เอามาจากเน็ตเอามาจากหนังสือครับก็เลยวาดได้ แล้วก็ไม่ใช่โบราณจ๋าด้วย อันนี้ก็ เจ้าพ่อสัพการใครอยากบูชาภาพเจ้าพ่อสัพการก็มาดูนะครับ ผมก็ <laughs> อาจจะกลับเร็วหรือยังไม่กลับก็ได้ครับ โอเคครับวาดไปเรื่อยขอกินข้าวเหนียวก่อนละกัน ห่อเดียวกินไม่หมดทียังไม่ได้กินข้าวเลยกิน2 คำใช้วาดงานอย่างเดียวมันจัด โอเคครับหยุดแล้ว ไม่สวยโทษทีครับเจ้าพ่อสับการนะ กล้องตัดทอนแสงเงาไปเยอะครับต้องมาดูด้วยตานะครับ